ปล่อยเลยลูกพี่
ต้อนรับสู่ช่อง
เอาอีกหน่อยสักก้อนมันอยู่แล้วออกเลยนั่น
ชูช เอา ตี เรียกอะไร ไม้หมุด
พอแล้วมันถอนยากนั่น
ถอนกันเขาจึงถอนดอกเป็นหยัง
เบิ่งได้ไหน
อุ้ยคือมาก้มขับแท้เจ้าก็ได้
เราสุดบอกคนละน้ำพอใจไส้อยู่นี่คนละ
ค่ะก็เป็นหลักเป๊กนะคะ พอแล้ว
ปาดมาตอกแห้งเถอะเนาะ
โอ้เอาหมดแห้งเลย
โอ้
เออหน้านี้ถ้าผมไม่ต้องขีดเอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้ใกล้นี่ ขีดยาวๆไปพอดีเห็นแล้วก็ปาดปูน พอ
เอาปักนี่กันหน่อยนะไอ้
เอาเนี่ยนี่เนาะเอาค่อยๆเด้อมันไม่ไผ่เอา นำเลยบัดนี้นี่
นี่
แข็งแรงอยู่
ขีดหน้า
มันเด้งอยู่ตรงตัว สังเกตอยู่ มันเด้งดิ
อย่างเงี้ย
เรียบร้อยเด้อ
ติดกันมันเห็นขึ้น
เอาคือดีไหมไม่ใช่ฮะนะ
มันเยอะเนี่ย เยอะนะ
อาทิตย์
แสดงว่าเท่ง
ไม่มีหก
เทหนาอยู่นี่เนาะ
ก็เนี่ยระดับ
หลุด
เอาแบบเมตร
นั่งบอกแม่งมาแนมหนาอยู่
2 เมตรเห็นป่ะ
เอา
เดี๋ยว
เอาแล้วนี่เป็นยังก่อนดีนะ
เดี๋ยวขึ้นมาไปเอิญในมอนมันฝ่ามา
เอาเมียเจ้าแม่เจ๊คอยเอิ้นเมียเจ้าไหนโดน
เสียงเจ้าจังเอิญให้มันตกใจเนาะ ไปคันนี้ปาก
โอ้โอเคครับผมสวัสดีครับ
โอ้บอกอีกเบิ่งเอาไม้แบบมาก่อน จะได้ไม่เห็น ไม่ขาวว่าต่อ
ทำไมเป๊กมาตอบ
เอาลักเป๊กนี่นั่นนั่นสองลักไหนว่าเสียบปูอย่างนะมามาถอดมา ออกนี้จ้ามองนี้นะไปขัดมองอื่น
เออ
เดี๋ยว ผมอยู่ก่อนลุงดิ
เก๊กกาอีหลีวะ
นี่คือมาสาแท้นี่นะ
ข้ามันไว้เนาะมันไว้หรือมาซ่า
โอ้ลุงปล่อยมือไม่ได้
มีสองขั้น
คลิปอื่นเขาไปเรา กายมันตั้งมันกายมันตั้งกล้องไปทางไหนเนาะเนี่ย แป๊บหนึ่งครับ แป๊บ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 
ตอกพี่นั่น
จอขึ้นมา
พอแค่นั้นละ
เดี๋ยวถอดยาก
เอาเม็ดมา
อันนี้
เอาเม็ดมาหยิบเตรียมนี่แหละตลับเม็ดนี่แหละอันนี้แหละเม็ดนี่แหละแบบเม็ดแบบเม็ดแบบเม็ด
แบบเม็ดอ่ะ
เออ
โอ้ยเบิ่งไปหาลักเป็กก่อน
ลักเปกอยู่ข้างเฮียนผมเอามาเหมือนระบ่
ใช่แล้วตัวนี้ตรงไหนชิด
หรือน้องเมฆเอามาระบ่ข้างเฮียนผมนะ
อันนี้
ทั้งดำทั้งนั้นอันนึงนี่พีอันนึงนี่
นะเออยิงเลเซอร์ผ่านมา
อันนั้นคือปลาย
เลเซอร์มัน
คือปลายแล้ว
โอ้คือหนาใช่มั้งนี่วะ มึงโกยดินมาใส่ตุ๊กเจือได้มั้งนี่
ใส่ดินครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเนินสูงนี่ดูถนนมันต่ำครับ
เจ้าคือบ่ปรับอีกเทื่อสั่น
มือโซ่ผมว่าสิปรับลุงไปเอิ้น เอสซีเพิ่นบอกว่า
มีต้องขออ้าง
เอสซีบอกว่าเจ้าไปเฮ็ดซอยลุงรวดเดี๋ยวค่อยปรับเองเพิ่นว่าเอสซี
ค้อนไปทางไหน
ไปเพิ่นก็บ่เฮ็ดครับ
แล้วค้อน
เดี๋ยวลูกพี่ยืมก่อนยืมก่อนยืมก่อน
ยังสิไม่หนามายืมพันก้อนอีกอยู่
ยืมเจ้าเล่นก่อน
ก็พี่แดงนะคะก็ช่วยนะคะ
ยังมีการเลียน
เมื่อกี้ก็ช่างดำสตอรี่นะคะ FC
ว้าย เวลา
นี่ก็ ปักไม้หมดนะคะ
เอาพี่ไอพี่เฟื่องเอาไปเขียนให้หน่อยนะ
อะไรหรอ
ตามผนัง กา
ฮะ
ปากกาน่ะ
เออ
นู่นน่ะข้างลุงอ่ะ เห็นไหมนะสีเขียวข้างลุงเห็นไหม เอา
ไหนอ่ะ
นี่ข้าง
อยู่ตรงไม้
เดี๋ยวเขียนผนังให้อ่ะอันนี้อ่ะ อย่าบังที่เห็นแล้วเออนั่นแหละ
รถได้ยังมาใกล้
ฮัลโหลครับ
ใส่ได้
ทำงานอยู่พี่เฟื่องพี่เฟื่องข้างหลังพี่เฟื่อง
อะไรพี่ทำอะไร
จ้า
มาตอกลักปิ๊กจ้า
เดี๋ยวตอน
แดงไปเอา
มีสามสองที่ยังไม่ลง
ไฟป้าตัวนี้ไม่ได้เชื่อมหรอ
น่าจะเชื่อมอยู่ครับลุงเดี๋ยวผมดูก่อน
มาหลักเป๊กไม่สองอันเร็ว
นี่ไงมาแล้ว3-4 อัน
มาแก้วแก้ว
อย่างนี้แหละพอทีนี้
นี่ใช่ไหมครับลุง
ครับผมเดี๋ยวเข้ามาฉีดฝั่งนี้พี่
ไม่รู้มันเชื่อมไปแล้วไง
น่าจะตัวนี้ครับแต่มันขึ้นเต็มอยู่ครับ
ค่อยๆก่อนเริ่ม
งงทำไมมัน
มาเสื่อมน้ำเนี่ย
เครื่องมันไม่ได้อัปเดต
เอามาเสื่อมเนี่ย
เอาอีก
ไม่ใช่
ไม่งงไง
มาเสื่อมเนี่ย
มาตรงนี้นี่
นี่ยังขึ้นไปยังอีกครับ มันพากันไปยัง
ผู้ใด
โอ้ต้นไม้เขาจะมาปลูก
ไม่ของไอ้นี่เขา
ไม่
สวน
ใช่ไม่เหนื่อยขนาดนี้เนาะ ใช่ใช้แต่สมองนะจ๊ะ
เครื่องป่าไม่ได้อัปเดต
อันนี้ก็จ่าเอ็มนะคะมาช่วยงานค่ะ
โอ้แตก
ผม10 นาที
แตกกำไว้
เดี๋ยวเสียป่าไม่ได้อัปเดตเครื่อง
แตกกำไว้
เฝ้าปีนทางนี้ดีกว่า
จ้างดำได้อย่าง โอ้ใช่มันระดับไม่เท่ากัน
เอาเน้นเลยครับไม่ต้องย่านมันแตก
ย่านมือเจ้า อะไรนะ
นี่นะคะก็
เอายังเหลืออีกอันหนึ่งครับ
นี่ใส่มองนี่ครับ
เอาแถม
แถมให้
เอาแถมโอ้ไม่ต้องย่านตีแห้งรถครับ
เอาก็เอามาคิดแบบนี้ครับ เอาดันแบบนะครับ แดดพอดีห่างขึ้นสองครับ แข็ง ต้องได้สูงกว่าดิชิด
นี่นะคะ ก็ได้แบบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ต่ำๆติดดินได้หมดนะ
ลุงเอาดินมาใส่ดีบ่
ก็แต่งทั้งหมดเนี่ยขูดทั้งมาไง
เนาะ
อยู่ข้างในนี่แหละมา เอารถไถเข้าไม่ได้เรื่องของเรื่อง เช้าเอารถไถมาแล้วมันเอาเข้าไม่ได้
เราไปขุดดินเนาะ
ในขอบหลังคามัน
โอ้แสดงว่าต้องปรับเนินมันซะก่อน
ต้องปรับพื้นที่นะคะ FC
จอประจำตำแหน่ง
เดี๋ยวขออนุญาตปรับด้วยครับคนฟันกับหัวจัก
ไปเซฟพื้นตัวไปย่านไปบ่อยากเป็นพวกเอซิดเนี่ยเป็นนักโตไหม ไม่อยากได้ที่เพิ่น เรื่องพี่เนาะ
เจ้านี่เนาะ นี่ดู หนีไปไหน
ไปอยู่มุมนี้เจ้าเห็นจะตามไปมาไหน ว่า ตอนนี้มันได้คุณตลกกวน แล้วเดี๋ยวพ่อบุญจะได้สองคลิปหนึ่ง อุ้ย กูไปแย่แม่มันจะเข้าไปกระโดดกระเดียว
เจ้าก็ไปหลังเตาขึ้นข้างขวาแล้วลูก
แม่เนาะคือหลังเตาเนาะ
เรื่องข่อยจะไปหลังเตาอีกข่อยนั่นนะ
เจ้าว่าจะได้ล้างเตาอีกละ เอาไปนี่ละไปนี่ละ
เจ้าก็ให้หลังเตาเพื่อนเจ้าผมต่อ พูดพี่ แดง พี่แดงเห็นเส้นไหมนะอยู่ที่อยู่ต่ำๆนะขูดให้มันได้10 เซนเลยขูดออกเยอะเลยดูนะไปขูด ล็อก
ภาพมันไม่เปิด
ใช่พี่
ลงสองคลิปมันไม่เปิดมันไม่เปิดคลิปหนึ่ง
เปิดอะไร
ไม่ YouTube มันไม่เปิด
เอาทำไมอย่างนั้น
ภาพมุมเดียวกันคือมันเป็นภาพซ้ำบริเวณเดียวลองดูแล้วไม่เปิดเปิดคลิปเดียวลงสองคลิป
เนี่ยอันนี้ใช่หมดเลยที่เสาเห็นปะเนี่ยเสาพี่ไม่งั้นพี่ต้องเปลี่ยนแค่นี้พี่จะไม่เสมอ เพราะว่าอะไรที่มันเกิดอะไรขึ้นต่างๆพี่ต้องขูด
นี่นะคะบ้านน็อกดาวน์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ TP Coffee TP Skin TP โกโก้นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ เป็นการปรับพื้นที่นะคะ สวัสดีค่ะ